ผมรู้สึกเหมือนเห็นแก่ตัว ชนาธิปขอโทษแฟนบอลพร้อมอัปเดตอาการบาดเจ็บ กองกลางทีมชาติไทย อัปเดตอาการบาดเจ็บที่ได้จากเกมพบกับทีมชาติมาเลเซีย เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กันยายนที่ผ่านมา ชนาธิป สรงกระสินธ์ เผยถึงอาการบาดเจ็บหลังถูกส่งลงสนามเพียง สิบสี่ นาที และเปลี่ยนตัวออกในศึกคิงคัพที่ทีมชาติไทยพ่ายจุดโทษมาเลเซียหลังจากเสมอในเวลา หนึ่งต่อหนึ่ง โดยชนาธิปได้เผยว่าน่าจะเจ็บที่ขาหนีบที่เดิมเขาก็รู้ตัวและต้องไปเช็คก่อนว่ามันอาจจะมีอาการฉีกเยอะขนาดไหน แต่น่าจะฉีกแน่นอน ผมต้องขอโทษ เพราะผมเล่นแล้วมีอาการบาดเจ็บเหมือนเห็นแก่ตัว ขอโทษเพื่อนร่วมทีม ขอโทษโค้ช คุณแป้ง สมาคมและแฟนบอล สิ่งสำคัญที่สุด ขอบคุณแฟนบอลที่เข้ามาดูกันเต็มสนาม รู้สึกดีใจมากๆครับ แน่นอนว่าผมเองก็ต้องอยู่เคียงข้างเพื่อนๆแน่นอนครับ สุดท้ายแล้ววันนี้พวกเราก็ทำเต็มที่แล้วครับขอให้ทุกคนให้กำลังใจกันต่อไป ชนาธิปกล่าว สำหรับโปรแกรมการแข่งขันนัดต่อไป ทีมชาติไทยจะพบกับตรินิแดดแอนโตเบโก ในนัดชิงชนะเลิศอันดับ สาม ของฟุตบอลคิงคัพครั้งที่ สี่สิบแปด ที่สนามกีฬาสมโภชเชียงใหม่ เจ็ดร้อย ปี ในวันที่ ยี่สิบห้า กันยายน เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที